สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ไพ่สองเหรียญนะคะค่อนจะค่อนข้างจะมีความเครียดมีความวิตกกังวลนะคะ หรือสองเหรียญเนี่ยอาจจะกำลังคิดในเรื่องของเงินวางแผนในเรื่องของงานวางแผนในเรื่องของเงินนะคะ เรียกว่าไพ่สองเหรียญเป็นไพ่ของคำว่าการ balance เนาะหรือว่าการเงินเนี่ยเรียกว่าได้มาหมุนไปหมดไปในช่วงนี้นะคะคิงดาบมีหลายๆเรื่องราวเข้ามาให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ แบบเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดนะคะไพ่คิงดาบเนี่ยเรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าบางคนวันนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีความลังเลในการตัดสินใจกับบางเรื่องราวนะคะ แล้วคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรนะคะ แล้วเป็นคนที่มีความคาดหวังที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ การงานวันนี้นะคะหมอฟ้ามองว่าบางคนยังยังอาจจะแบบยังเหนื่อยกับงานยังเครียดกับงานนะคะ ยังวิตกกังวลในเรื่องของงานหรือหน้าที่ตัวเองหรือหน้าที่ที่ตัวเองทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายมา อาจจะกังวลว่ากลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีนะคะ กลัวว่าจะมีข้อผิดพลาดนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในตัวเองนะคะ ความสำเร็จเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในทันทีเช่นกันนะคะ ส่วนการเงินนะคะ คนวันอาทิตย์หมอฟ้ามองว่าการเงินคุณไม่ถึงกับตึงนะสองเหรียญมันหมุนเงินแต่เด็กถือเหรียญเนี่ยนะคะก็เรียกว่าคุณพยายามที่จะเก็บหอมรอมริบนะคะนะเก็บเล็กผสมน้อยในช่วงนี้นะคะ คุณไม่อยากที่จะเอาเงินเก็บเนี่ยออกมาใช้นะคะ คุณกังวลว่ากลัวเงินมันจะหมดกลัวเงินมันจะไม่พอใช้ คุณก็เลยอาจจะคิดเยอะคิดมากนิดหนึ่งในเรื่องของการที่จะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าจะซื้อใดๆในช่วงนี้นะคะ แต่ก็เรียกว่ายังมีการเงินเข้ามาหมุนเนาะเรียกว่ายังมีเงินเข้ามาหมุนเข้ามาให้ได้ ใช้จ่ายอยู่นะคะ หรือใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็เรียกว่าจะมีโชคเข้ามาตัวเลขจากเด็กนะคะ ตัวเลขจากกุมารหรือจากบริวารจากลูกหลานก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าเด็กถือเหรียญเนี่ยลูกหลานจะนำพานะคะ เรียกว่าเรื่องราวดีๆมาให้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยนะคะ หมอฟ้ามองว่าวันนี้คนวันอาทิตย์คุณคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานหรือหน้าที่การหาเงินมากกว่าเลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักสักเท่าไหร่ทำให้คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมนะคะ คุณอาจจะดูแบบเงียบๆหรือว่าคุณอาจจะดูกังวลอยู่นะคะเรียกว่าเขากำลังเป็นห่วงคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณมีอะไรก็พยายามพูดคุยบอกกล่าวคนรักของคุณบ้างนะคะเขาอาจจะมีคำปรึกษาคำแนะนำดีๆให้กับคุณก็ได้ด้วยค่ะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณคุณมีคนคุยนะแต่ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนนะคะเพราะเหมือนที่บอกสองเหรียญนะเรียกว่าคุยได้นะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้จริงจังกับใครที่เรียกว่าเป็นกิจจลักษณะชัดเจนนั่นเองสุขภาพนะคะวันนี้คนวันอาทิตย์อาจจะมีอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะอยู่บ้างบางคนมีปัญหาในเรื่องของการยืนการเดินการทรงตัวด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะเธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันจันทร์ค่ะ คนวันจันทร์นะคะสี่ถ้วยนะหงุดหงิดจังเลยนะคะวันนี้อะไรก็เรียกว่าเข้ามาไม่ได้ดังใจนะคะใครพูดอะไรดูไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะอารมณ์นี้เรียกว่าค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะพวกสี่ถ้วยหงุดหงิดง่ายเบื่อง่ายนะคะสามดาบนะคะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวเข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกหรืออาจจะไปได้รับรู้รับฟังเรื่องราวนะคะ ที่คนพูดถึงคุณอาจจะในทางที่ไม่ดีนะคะแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะคุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจหรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเรียกว่าอาจจะเสียความรู้สึกกับใครบางคนนะคะที่คุณรู้สึกว่าไว้วางใจแต่สุดท้ายนะคะก็มาทำให้รู้สึกว่าผิดหวังนะคะเสียใจนั่นเองนะสเตนนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์วันนี้ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะอย่าเหวี่ยงอย่าวีนนะคะอย่าเอาแต่ใจนะคะพยายามเก็บอารมณ์นะคะเก็บความรู้สึกนิดนึงนะคะเพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ยอ่าสี่สี่ถ้วยสามดาบนะเรียกว่าถ้ามีสภาวะอารมณ์ที่โกรธหรือโมโหไม่พอใจนี่มักจะออกทางสีหน้าแล้วก็แววตานะคะหรืออาจจะเผลอนะคะหลุดคำพูดที่อาจจะไม่ได้น่ารักหรือว่าไม่ได้น่าฟังออกไปนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าใจเย็นๆนะคะตั้งสตินะคะคิดก่อนที่จะพูดคิดก่อนที่จะตัดสินใจหรือคิดก่อนที่จะลงมือทำใดๆลงไปนะคะต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะเอาความดีเข้าสู้นะคะเรียกว่าวันนี้ต้องใช้ในมุมของคำว่าพระเดชพระคุณนะคะเรียกว่าใช้ความใจเย็นนะคะเรียกว่าคุณถึงจะเอาชนะนะคะ บุคคลนะคะนะหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ยได้นะคะถ้าคุณยิ่งใช้อารมณ์นะคะคุณยิ่งใส่อารมณ์นะเรียกว่าเรื่องราวปัญหาเล็กๆเนี่ยมันอาจจะบานปลายใหญ่โตก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้ดูเหมือนคนวันจันทร์นะคุณจะเครียดกับกับกับคนนะคะกับคนในที่ทำงานมากกว่ากับเนื้องานที่คุณทำนะคะเรียกว่าอาจจะมีคนมาพูดมาว่าหรือว่ามาตำหนิใดๆคุณนะคะในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นเรียกว่าต้องให้อ่าต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หรือให้ความดีเนี่ยนะคะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะอย่าเอาตัวเองนะคะเข้าไปเข้าไปแลกนะคะเรียกว่ามันอาจจะไม่คุ้มกัน หลบหลีกนะคะนะเรียกว่าพูดให้น้อยนะคะทำให้มากจะดีกว่าค่ะส่วนการเงินนะคะคนวันจันทร์วันนี้การเงินค่อนข้างจะตึงนะคะเรียกว่าบางคนนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะไอ้ที่คาดว่าจะได้ก็ไม่ได้มาไอ้ที่ได้มาก็อาจจะไม่ได้เพียงพอเอ่อเรียกว่าพึ่งไอ้คนที่คิดว่าพึ่งได้ก็พึ่งไม่ได้นะคะวันนี้เรียกว่าตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนซะมากกว่านะคะหรือตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นแต่จะช่วยเหลือใครนะคะไปออกหน้าออกตาแทนใครก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีด้วยนะเดี๋ยวปัญหานะคะมันอาจจะตามมาได้นั่นเองนะคะแล้วการเงินก็ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบนะคะนะต้องรู้จัก เรียกว่ารู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะอย่าใช้เงินแบบตามอำเภอใจมากจนเกินไปนะเดี๋ยวการเงินจะตึงมือนั่นเองโชคลาภอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะโชคลาภมันจะเฉียดไปเฉียดมานะอาจจะด้วยตัวเลขเยอะด้วยหรือเปล่านะคะ เอาตัวเลขที่เราคิดว่าเราชอบแล้วก็ใช่นะคะสักตัวไปเลยนะส่วนความรักนะคะความรักวันนี้ดูจุกจิกหัวใจจังเลยนะคะพูดคุยอะไรกันก็ดูไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะฟังกันไม่ค่อยจะได้ไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเป็นคนรักนะคะ เรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ เรียกว่าคนวันจันทร์เนี่ยด้วยตัวคุณอารมณ์มันเหวี่ยงเวียนอยู่แล้วเหวี่ยงวีนอยู่แล้วนะคะนะมันก็เลยทำให้แบบคนรักพูดอะไรมาก็ดูหงุดหงิดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะเรียกว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรักนะคะหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันได้ก็อภัยให้กันนะคะถ้ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสจนเกินไปหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่า บางคนนี้เพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคุณอาจจะไปแอบรักแอบชอบคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณนะคะหรือคุณอาจจะไปแสดงตัวตนอะไรที่มันดูไม่น่ารักนะคะทำให้คนคนนั้นเขารู้สึกอึดอัดแล้วก็ปฏิเสธคุณมาแบบโผงผางนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าโสดอาจจะมีความสุขกว่าก็ได้นะเพราะสเตนเนี่ยเขาเรียกว่าบางคนนะคะ single mom คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะสุขภาพนะคะวันนี้คนคนวันจันทร์นะสุขภาพนะคะสุขภาพจิตสุขภาพใจไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเรียกว่าหันมาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วยบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอไอมีเสมหะนะคะบางคนเครียดลงกระเพาะเลยนะเพราะว่าสี่ถ้วยเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้ด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ ทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดคือร่างกายของเธอจงดูแลเขาให้ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็หันมาดูแลในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินด้วยนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขสี่มีเลขสามและเลขแปดค่ะ มาดูคนวันอังคารค่ะ คนวันอังคารอัศวินเหรียญนะคะใจใหญ่สายเปย์นะคะอัศวินเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่านักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะคะเรียกว่าวันนี้จะมีโชคเข้ามาทะเบียนรถนะคะหรือคนวันอังคารนะคะดูเหมือนอาจจะกำลังคิดนะคะนะอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอยากจะซื้อที่ดินเพิ่มหรือเปล่านะคะนะบางคนอาจจะกำลังมองหาใน ในคำว่าที่ดินนะคะนะทำธุรกิจกิจการเป็นส่วนตัวนะคะไพ่ Hermit นะคะหรือการเงินของคุณในวันนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะอุปกรณ์แต่งรถก็ได้นะหรือหมดไปกับอุปกรณ์เครื่องมือนะคะที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะแต่ Hermit เนี่ยนะคะเรียกว่าจะใช้จ่ายอะไรคิดหน้าคิดหลังนะกลัวเงินจะหมดนะคะกลัวเงินจะไม่พอนะคะก็เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะออมเงินนะคะนะรู้จักคุณค่าของเงินด้วยนะคะ Hermit เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบางคนเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วย ความฝันความหวังไอเดียนะคะเยอะแยะมากมายช่วงนี้นะคะก็เรียกว่า plan นะคะโปรเจกต์นะคะงานสิ่งต่างๆนะคะค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวแต่บางอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้ในทันท่วงทีอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการวางแผนเอาไว้ก่อนนะคะออกแบบเอาไว้ก่อนนะคะนะจินตนาการนะคะความคิดสิ่งต่างๆเอาไว้ก่อนแต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคุณต้องมีความรู้ด้วยนะคุณต้องมีความชำนาญกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะอ่ามันจึงจะประสบความสำเร็จหรือถ้าเราไม่ได้มีความรู้เราต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนะเพื่อที่จะเพิ่มนะคะนะเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับตัวเองนั่นเองนะคะแต่ใครที่มีงานประจำทำอยู่หมอฟ้ามองว่าการงานมั่นคงนะแต่ใครที่คิดจะเปลี่ยนคิดที่จะย้ายก็เอาให้ชัวร์นะคะเอาให้ว่าปลายทางเนี่ยมันโอเคมันแน่นอนนะมันจะได้ไม่เจอปัญหานะคะความยุ่งยากใจทีหลังค่ะการเงินนะคะเรียกว่าวันนี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะคะเจาะจงสักตัวหนึ่งนะคะทะเบียนรถหรือว่าจากญาติผู้ใหญ่ภายในบ้านก็ได้ด้วยนะการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคนวันอังคารการเงินของคุณนะคะไม่ได้ตึงมือนะคุณมีเงินอยู่ที่ตัวนะคะคุณมีเงินเก็บนะคะแต่คุณกังวลว่าเอ๊ะจะจ่ายออกไปแต่ละครั้งเนี่ยนะคะคุณคิดแล้วคิดอีกในช่วงนี้เรียกว่าเรียกว่าค่อนข้างจะเห็นคุณค่าของเงินค่อนข้างจะมากนะคะแต่บางครั้งก็อดใจไม่ได้นะเพราะพวกเจ็ดถ้วยเนี่ยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะถ้าอะไรที่มันเป็นแบบลดแลกแจกแถมนะคะโปรโมชั่นสิ่งต่างๆเข้ามาบางครั้งมันอาจจะหักห้ามใจไม่ไหวนั่นเองค่ะส่วนความรักนะคะความรักช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆดูเหงาๆไปบ้างนะคะด้วยเรียกว่าบางคู่นะคะก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่า งานหรือหน้าที่นะคะความรับผิดชอบของตัวเองอยู่นั่นเองแต่โดยภาพรวมยังเป็นความรักที่ดีนะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจกันนะคะแต่อาจจะไม่ได้หวือหวานะคะเรียกว่าอาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วซะมากกว่านะคะมันเลยกลายเป็นความผูกพันความห่วงใยนะคะที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนั่นเองค่ะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยเข้ามานะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะเป็นรักต่างวัยก็ได้แต่หมอฟ้ามองว่าอาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าการคุยคุยนะการเริ่มต้นมากกว่านะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าใจสั่นใจหวิวอยู่บ้างนะคะก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปให้ดีๆก็แล้วกันส่วนสุขภาพเนี่ยคนวันอังคารนะคะวันนี้ต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินท้องลำไส้ด้วยนะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกลำไส้ไม่ดีลำไส้อักเสบนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลในเรื่องของอาหารการกินด้วยค่ะ มาดูนะคะไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะเธอลองศึกษาเรื่องของการลงทุนดูไว้บ้างนะคะไม่เสียหายนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขเก้าและเลขเจ็ดค่ะ มาดูคนวันพุธค่ะ คนวันพุธไพ่ Chariot นะคะไพ่ใบนี้ลุยสู้บุกนะคะนะ Chariot เนี่ยหมายถึงนักรบขุนศึกนะคะนะต้องออกนะคะต้องออกรบต้องออกไปจัดการนะคะนะไปควบคุมไปดูแลหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าชีพจรลงเท้านะวันนี้บางคนอาจจะอยู่ไม่ได้ติดบ้านนะคะมีเรื่องให้ต้องออกนะคะไปจัดการนะคะ Devil นะคะหมกมุ่นนะคะบางคนอาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับการเดินทางหมกมุ่นอยู่กับการงานหมกมุ่นอยู่กับหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่จนอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับครอบครัวไม่ได้มีเวลาสนใจสิ่งรอบข้างกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่า Devil เนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกความหมกมุ่นกับอะไรที่มันมากจนเกินไปนะคะบางคนก็หมกมุ่นในทางด้านดีเนาะอย่าไปหมกมุ่นในเรื่องของพวกติดเกมอะไรพวกนี้ก็แล้วกันนะคะ Judgment นะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคนวันพุธนะคะเรียกว่า หลายสิ่งหลายอย่างวันนี้นะเกิดขึ้นจากพฤติกรรมและการกระทำของคุณทั้งนั้นเลยนะคะคิดดีทำดีคุณก็จะได้ดีนะคะแต่ถ้าคุณคิดไม่ดีทำไม่ดีนะคะผลมันก็จะออกมาด้านลบด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ยึดหลักนะคะนะในเรื่องของคำว่าการทำดีนะคะ คุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับมานั่นเองนะคะเรียกว่าถ้าคุณหมกมุ่นอยู่กับงานเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันไม่สูญเปล่านะคะมันจะก่อเกิดความสำเร็จนะคะนะหรือว่าประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าได้นะคะแต่ถ้าคุณมัวแต่ไปหมกมุ่นกับเรื่องราวนะคะอาอาจจะแบบติดเกมนะคะนะหรือว่าอะไรที่มันดูแบบด้านลบๆนะคะอันนี้มันก็จะส่งผลเสียให้ได้การงานวันนี้หมอฟ้ามองว่าบางคนนี่ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะยังคงยังคงวางแผนในเรื่องของงานยังคงติดต่อในเรื่องของงานหรืออาจจะต้องออกออกไปดูงานนะคะด้วยตัวเองไปลงพื้นที่นะคะ ไปจัดการในเรื่องของงานอยู่เลยนะคะหรือบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปทำบุญนะคะไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานวันนี้คนวันพุธวางแผนวางแผนอะไรไม่ค่อยจะได้นะหลายสิ่งหลายอย่างมันดูคลาดเคลื่อนนะคะมันดูปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ก็เรียกว่าคนวันพุธเป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบอยู่แล้วนะไพ่ Chariot เนี่ยนะคะเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะเรียกว่าที่จะรับมือกับหลายๆเรื่องราวที่เข้ามาเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าปัญหาหรืออุปสรรคในวันนี้ไม่เกินความสามารถของคุณคุณคุณเคลียร์ได้คุณจัดการได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินบางคนอยากจะรวยอยากจะถูกหวยอยากจะมีโชคนะคะโชคลาภมีค่ะตามกำลังบุญจะมากหรือน้อยนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะการเงินคนวันอาทิตย์บางคนขอโทษนะคนวันพุธนะคะบางคนเนี่ยอยากจะได้รถอยากจะได้บ้านดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยบางครั้งอาจจะต้องกู้ร่วมอาจจะต้องซื้อร่วมนะคะหรือใครที่บางคนเนาะอาจจะแบบอยากจะเดินทางนะคะไปทำงานต่างประเทศนะคะอันนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นเดินเรื่องนะคะในเรื่องของเอกสารอยู่หรือเปล่านะคะแต่เรียกว่าคนวันพุธวันนี้เดินทางแล้วจะมีโชคด้วยนะคะ ส่วนความรักบางคนนี่เรียกว่าคลั่งรักเลยนะคะ ช่วงนี้มีไพ่เดวิลด้วยนะ คลั่งรักไปไหนไปด้วยกันตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่า happy มีความสุขนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ บางคนนี่เรียกว่าช่วงนี้มีดวงของการได้พบคนถูกใจ อาจจะมีใครบางคนเข้ามาให้ใจเต้นตูมตามนะคะ ใจหวิวหวิวใจตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมก็ได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นรักครั้งเก่าคนเก่าๆก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะส่วนสุขภาพนะคะ คนวันพุธกินทานอาหารระมัดระวังนิดนึงนะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ บางคนนี่เจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกนะคะนะ หรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วต้องอาจจะต้องควบคุมในเรื่องของอาหารการกินด้วยหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ ศิลปะดนตรีเป็นกุญแจสำคัญของชีวิตเธอนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขห้ามีเลขศูนย์และเลขสองค่ะ มาดูคนวันพฤหัสบ้างค่ะ คนวันพฤหัสสิบเหรียญนะคะสิบเหรียญนี้โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะนะการเงินธุรกิจกิจการนะคะนะหรือว่าบางคนนี่อาจจะอยู่กับครอบครัวอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็ได้ด้วยนะคะสิบเหรียญนี้เรียกว่า บางคนอยากจะได้บ้านอยากจะดูคอนโดนะคะอยากอยากจะได้ห้องห้องพักอพาร์ตเมนต์นะคะไพ่หกดาบนะคะหกดาบมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะหรือว่าเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้ด้วยนะคะสี่ไม้เท้านะคะการงานธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะยิ่งถ้าค้าขายนี่เรียกว่ามีมียอดออเดอร์เข้ามามีลูกค้าแน่นลูกค้าเต็มร้านเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็เรียกว่าการงานโดดเด่นนะคะหรือใครที่รองานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะการงานวันนี้บางคนก็อาจจะไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนยังคงต้องเคลียร์งานดูงานนะคะ หรือว่าเดินเรื่องนะคะในเรื่องของงานในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะบางคนออกไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่นะคะหรืออาจจะมีการอบรมการประชุมนะคะมีงานสัมมนานะคะต่างจังหวัดนอกสถานที่ก็ได้ด้วยนะคะการเดินทางในวันนี้ก็เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะส่วนการเงินนะคะจะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามามีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวเรียกว่าตัวเลขจากบ้านเลขที่จากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะหรือช่วงนี้นะคะใครที่บอกว่าการเงินมันตึงไม่ค่อยพอใช้นะคะก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะส่วนความรักนะคะอาจจะมีบ้างพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันปัญหาจุกจิกหัวใจเท่านั้นอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีบทสรุปที่ดีนะคะเพราะสี่ไม้เท้านะคะเรียกว่าพูดคุยกันได้นะคะปรับความเข้าใจกันได้มันก็เลยทำให้ความรักยังสามารถที่จะไปต่อได้นั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนคุยนะแต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือคนที่ หรือตัวคุณเนี่ยอาจจะสถานะไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็อาจจะไปเรียกว่าไปคุยนะคะกับใครหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้ คุณอาจจะโสดแต่คุณอาจจะคุยอยู่กับอีกคนนึงเอ๊ะงงๆไหมถ้าคุณโสดคุณอาจจะมีคนคุยอยู่นะคะแต่อาจจะมีคนคุยเข้ามาเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้เรียกว่าอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใครเลยนะคะถ้าเป็นคนโสดหรือถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสวันนี้นะหกดาบเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายบางคนร้อนร้อนหนาวหนาวเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะหรือถ้าเดินทางนะคะอาจจะเมาคลื่นนะคะนะเมารถเมาเรือก็ได้ด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะอย่าลดมาตรฐานของตัวเองลงมันดีอยู่แล้วที่เธอจะมีมาตรฐานในตัวเองค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหกมีเลขสี่และเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันศุกร์บ้างค่ะ คนวันศุกร์เก้าถ้วยอุดมสมบูรณ์นะคะอาหารของกินขนมนมเนยเก้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสุขนะคะแล้วก็ความมั่นคงด้วยนะคะ Temperance นะคะนะการติดต่อการสื่อสารการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขานะคะหรือว่าเดินทางไปอ่าเรียกว่าไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศไปชิลๆนะคะไปรับลมหนาวนะคะไปอยู่กับธรรมชาติท่ามกลางธรรมชาติก็ได้ด้วย Temperance เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะเรียกว่าใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานค้าขายงานเซลล์งานพูดงานสื่อสารมวลชนนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะอาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจเข้ามานะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะที่นำพาปัญหาเรื่องราวนะคะความเหนื่อยกายเหนื่อยใจความหงุดหงิดใจเข้ามาให้ก็ได้นะคะแต่ก็เรียกว่ามันเป็นปัญหาเล็กน้อยนะมันไม่ได้เป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตนะคะเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์หมอฟ้ามองว่าคุณเคลียร์ได้คุณจัดการได้นะคะเรียกว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจกันในเรื่องของคำพูดความขัดแย้งหรือเกิดความเข้าใจผิดกันเท่านั้นเองนะคะการงานก็ยังเรียกว่าเป็นไปในทิศทางนะคะแนวทางที่ดีอยู่นั่นเองนะคะหรืออาจจะมีการเรียนรู้ใหม่ๆเข้ามานะคะได้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะก็ได้ด้วยส่วนการเงินนะคะเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่หาเงินเก่งนะคะกินเก่งทานเก่งแต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่หรือการเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับลูกหลานบริวารก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เรียกว่าอาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินคุณก็ได้นะซึ่งมันก็ทำให้คุณเนี่ยยากต่อการที่จะปฏิเสธนั่นเองนะคะ ถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภพอได้ค่าขนมนะคะ ถ้ามีตัวเลขสลับไปสลับมาให้ดีหรือว่าสองตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ แต่ระวังมันจะเฉียดไปเฉียดมานะส่วนความรักนะคะความรักเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันหรือว่าเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะมีเรื่องราวให้ต้องแบบไม่เข้าใจกันหึงหวงระแวงกันเกิดขึ้นก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะด้วยบุคลิกของชาววันศุกร์เก้าถ้วยเห็นไหมอาจจะแบบเป็นบุคลิกของความคำว่าเจ้าชู้นะคะนะทำให้คนรักของคุณเนี่ยค่ะอาจจะมีความหึงหวงความระแวงคุณหรือเปล่าหรือตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็น หึงหวงนะคะนะคนรักก็ได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่ามีคนคุยคุยเข้ามานะแต่ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนนะคะเรียกว่าอาจจะแบบมาไวไปไวนะคะไม่ได้อะไรมากมายเนาะเข้ามาให้ตื่นเต้นชั่วครู่ชั่วยามนะคะสุขภาพคนวันศุกร์นะคะวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของพวกของแหลมของมีคมด้วยนะเช่นมีดบาดนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างค่ะ เธอควรให้เวลากับครอบครัวบ้างนะคะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวก็วันนี้เนาะให้เวลากับครอบครัวบ้างทานข้าวนะคะหรือว่าหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะหรืออาจจะพาคนรักนะคะไปนั่งชิลๆนะคะไปเปลี่ยนบรรยากาศไปร้านคาเฟ่นะคะเบาๆนะคะเพื่อที่จะรำลึกถึงวันเวลาเก่าๆนะคะอาจจะทำให้ความรักของคุณชื่นมื่นได้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขสี่และเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์นะคะสองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้นะคะการเรียนรู้การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะหรือคุณอาจจะกำลังรอคอยข่าวดีจากทางไกลอยู่หรือเปล่านะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการคิดนะคะการวางแผนนะคะราชินีดาบนะคะความมุ่งมั่นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวนะคะมี The Empress ยังคงอยู่กับคำว่าความสุขนะคะนะความอุดมสมบูรณ์นะคะเรียกว่าอาจจะแบบ สุขกายนะคะแต่ภายในใจเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายให้ต้องคุ้นคิดให้ต้องจัดการนะคะก็เรียกว่าวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยทางด้านความคิดนะคะแต่ภายนอกอาจจะดูแบบสวยหรูนะคะดูมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายแต่ในเรื่องของความคิดนี่เรียกว่าคิดทุกอย่างนะคะวางแผนทุกอย่างเหมือนกันบางคนนี่เรียกว่ายังยังเครียดอยู่กับงานนะคะหรือว่าอาอาจจะยังเครียดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือว่ายังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองวางเอาไว้นะคะก็เลยอาจจะต้องเพิ่มความพยายามให้กับตัวเองนิดนึงนะคะในช่วงนี้แต่ถ้าถามว่างานเนี่ยมั่นคงไหมหมอฟ้ามองว่าคนที่มีงานทำอยู่แล้วเนี่ยการงานมีความมั่นคงนะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะได้ความมั่นคงมากกว่านี้หรือเปล่าหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใหม่แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะในช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังคงอยู่ที่เดิมนะคะทำได้แค่ในเรื่องของการคิดหรือวางแผนเอาไว้ก่อนเท่านั้นนะคะส่วนการเงินนะคะหมอฟ้ามองว่าการเงินค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะอาหารของกินนะคะเรียกว่าอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะบางคนบอกการเงินตึงมือนะคะต่อให้ตึงแค่ไหนคนวันเสาร์นะถ้าเครียดนะคะยิ่งกินยิ่งทานนะคะเรียกว่าการเงินคนวันเสาร์เนี่ยมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะจะเป็นผู้หญิงนะคะนะเรียกว่าจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นคุณแม่เราก็ได้นะคะพี่ป้าน้าอาก็ได้นะคะ เรียกว่าจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือถ้าเป็นคุณผู้ชายอันนี้เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เรียกว่าดวงเกื้อหนุนสนับสนุนสามีด้วยนะคะเป็นคนใจดีนะคะมีน้ำใจนะคะส่วนความรักนะหมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะคะถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่บางคู่เนี่ยอยู่บ้านเดียวกันแต่อาจจะเครียดในเรื่องของงานคิดในเรื่องของงานนะคะเห็นไหมเป็นไพ่ของการหันหลังให้กันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะอยู่กันคนละมุมบ้านอยู่กันคนละมุมห้องบางคนอยู่ในบ้านอีกคนอยู่นอกบ้านต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนะโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะเพราะ The Empress เป็นไพ่ของคำว่าความเป็นอยู่ที่สุขสบายนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณคุณยังโสดอยู่นะหรือมีคนคุยเข้ามาแต่คุณก็อาจจะแบบโฟกัสไปในเรื่องของงานนะคะหรือว่าอนาคตของตัวเองมากกว่าสุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่ารีแลกซ์ตัวเองบ้างนะคะหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะบางคนนี้น้ำหนักตัวอาจจะขึ้นได้หรือว่านั่งนานๆมันอาจจะมีการปวดเมื่อยนะคะตามเนื้อตามตัวก็ได้ค่ะโชคลาภนะคะผู้หญิงจะให้โชคนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะการให้อภัยจะทำให้เธอพบความสุขภายในตัวเองค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสามนะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ